พอเข้าใจนะเพราะว่ามันนอนนาในทุ่งนาแถวถิ่นนั้นแถวนั้นนี่ก็คือมันเป็นมนุษย์เพียงผู้เดียวนอกจากวัว ยังพอเข้าใจไอ้ไหลนะว่าหนึ่งนะไหลไม่ปกติสองไหลเป็นหนึ่งในมนุษย์ที่อยู่ในฝูงวัวทั้งหมดเพราะฉะนั้นไหลก็ดูสำคัญนะ แต่ไม่คิดว่าระดับยกตัวเองมาเป็นอาจารย์สรุปว่าที่ยกตัวเองมาเป็นอาจารย์มาเป็นผู้รู้ทั้งหลายนี่ก็คืออุปโลกตัวเองโดยความคิดของตัวเองเป็นความคิดเห็นส่วนตัวใช่ไหม คืออยู่ในกลุ่ม3คนนั่นน่ะพวกเธอไม่เคยออกไปในโลกภายนอกเลยไม่เคยออกไปสู่โลกภายนอกเลยอยู่ในกบอยู่ในกะลาครอบอ่ะในกะลาอันนั้นมันมีกบอยู่3ตัวนะ ในกะลานั้นมันมีกบอยู่3ตัวซึ่งไม่รู้ว่าภายนอกมันเกิดอะไรขึ้นเลยภายนอกก็มีมนุษย์เหมือนกันภายนอกก็มีอาจารย์นะมีด็อกเตอร์มีปรมาจารย์ข้างนอกอ่ะมันมีเยอะกว่านั้นนะไม่ใช่มีแค่พวกเธอ3คนอยู่กัน3คนแล้วอุ้ยรู้สึกว่ามีกันแค่นี้แล้วยิ่งใหญ่เต็มกะลาเลยครับกะลาเลยใช่ไหมยิ่งใหญ่มากแหมมีคนจะล้มช่องมีคนจะล้มช่อง ยิ่งใหญ่มาจากไหนเนี่ย ใหญ่แต่ในกะลาน่ะพวกเธอก็ใหญ่แต่ในกะลาพวกเธอ2-3คนน่ะ อยู่ในนั้น E กับ M16 นี่นะอีธานกับ M16 น่ะเป็นอาจารย์ของหวีนะหวีเป็นนักเรียนของ E กับ M หรือไม่ใช่พวกเธออยู่กันแค่3คนพวกเธอรู้ไหม E กับ M เนี่ยนะเด็กหญิงหวีเด็กหญิงหวี พวกเธอเป็นอาจารย์ของหวีหวีเชื่อฟังอาจารย์2คนแต่ไม่สามารถที่จะเป็นอาจารย์ของคนอื่นได้เลยรู้ไหมฮะ E กับ M16 พวกเธอไม่สามารถที่จะเป็นอาจารย์ของคนอื่นได้เลยเพราะพวกเธออยู่ในกะลาเดียวกันกับหวีค่ะ นะในกะลาของพวกเธอมันมีกันแค่3ตัวมันมีกันแค่3คนนั้นเธอสั่งสอนได้แค่หวีบงการได้แค่หวีค่ะอย่าคิดจะออกมาบงการคนภายนอกออกมานอกกะลาแล้วเธอเจอแสงแล้วเป็นไงคะแสบตาไหม E กับ M เคยออกมานอกกะลาไหมคะอยู่แต่ในกะลาบางม่านอยู่แหละนะ เคยออกมานอกกะลาไหมคะ แหมไปตั้งชื่อคนนั้นคนนี้เป็นสัตว์เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้โอ้ยชีวิตอยู่กับสัตว์จนชินนะไปตั้งชื่อคนอื่นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ผู้ชายอะไรวะทั้งแซะทั้งแขวะทั้งอะไรแหวะผู้ชายอะไรผู้ชายอะไรยะฮะ แหมเส้นเลือดในสมองแตกเอานะคุณพี่ค่ะระวังเส้นเลือดในสมองแตกเอานะเป็นผู้ชายแมนๆหน่อยสิพี่มีความอดทนอดกลั้นหน่อยสิคะการไปหาปั้นชื่อผู้หญิงคนนั้นเป็นคางคกเป็นจิ้งจอกเก้าหางเป็นไปตั้งชื่อคนนั้นไปตั้งชื่อคนนี้รู้หรอกค่ะว่าคุณควบคุมสติไม่ได้คุณควบคุมอารมณ์ไม่ไหวถึงขั้นไปตั้งชื่อคนนั้นไปตั้งฉายาคนนี้ผู้ชายอะไรยะ ไอเรื่องแบบนี้นะไอเรื่องแบบนี้เรื่องหยุ่มหยิมแบบนี้นะปล่อยให้ผู้หญิงก็คุยกันปล่อยผู้หญิงก็เล่นกันค่ะอาจารย์ นะถ้าอาจารย์ทนไม่ได้ถึงขั้นแบบอีกล้วยอย่างเงี้ยนะอีกล้วยนะไอ้ข้างแว่นอย่างเงี้ยนะมันเป็นอาการแบบว่าคนจะปี๊ดแตกอะพยายามที่จะตอบสนองอารมณ์ตัวเองว่าทำยังไงถึงจะระบายความเครียดออกมาได้ถึงจะระบายออกมาได้แบบทำยังไงถึงจะสะใจในมุมในลุคผู้ดีบอกเลยว่าไม่ต้องเก๊กอีกแล้วไม่ต้องกักอีกแล้วออกมาเลยค่ะออกมาเลย คำรามให้เห็นเลยสิคะว่าสู้กับพี่หนึ่งคำรามให้เห็นเลยค่ะนะไม่ใช่มาเป็นอีแอบแบบ มาตั้งชื่อไอ้ข้างไอ้ข้างอะไรนะไอ้ข้างแว่นใต้อย่าแอบค่ะไม่ต้องแอบค่ะออกมาเลยออกมาเลยมึงอยู่หลังม่านนะ M16 มึงอยู่หลังม่านนะมึงไม่ต้องแอบแล้วมึงไม่ต้องกลัวอะไรแล้วมึงจะกลัวหาอะไรอีกมึงอยู่หลังผ้าถุงเนี่ยมึงอยู่หลังม่านเนี่ยอยู่หลังผ้าถุงอีหวีอ่ะมึงออกมาเลยจะไปแอบทำไมวะหน้าตาก็ไม่ออกมาโชว์นะ ที่อยู่ที่หลับที่นอนอะไรมึงไม่มีอะไรเลยมึงออกมาเหมือนไอ้จระเข้ไงมึงออกมาเลยออกมาเห่าออกมาทำอะไรให้เต็มที่เลยมึงกลัวอะไรอีกนะไหนๆมึงก็หลบอยู่ม่านผ้าถุงอยู่แล้ว แล้วมึงจะกลัวอะไรอีกมึงจะต้องมาแบบไปตั้งชื่อคนนั้นไปตั้งชื่อคนนี้ไปตั้งไอ้ข้างใต้เหรอไอ้ข้างอะไรนะข้างแว่นใต้เหรอไม่ต้องแอบแล้วมึงไม่มีอะไรให้สูญเสียหรอกมึงเป็นอวตารมึงไม่ได้มีค่าไอ้บ้า ฮะ เป็นอวตารมึงรู้ไหมว่ามึงเป็นอวตาร มึงจะไปแขวะคนนั้นไปแซะคนนี้แล้วมึงจะเก็บลุกผู้ดีไว้เหรอมึงไม่เหลืออะไรแล้วกูจะบอกให้มึงออกมาซัดกับพี่หนึ่งเลยถ้ามึงเก่งจริงไม่ต้องแอ๊บแล้วเป็นผู้ชายภาษาอะไรวะไปตั้งชื่อผู้หญิงอย่างนั้นไปตั้งชื่อผู้หญิงอย่างนี้เพื่อระบายความในใจความเนี่ยอารมณ์โมโหของมึงนี่ออกมาสู้กับไอ้กล้วยนี่มาออกมากัดกับไอ้กล้วยนี่มา มาสิอย่าไปหลบหลังม่านมาถุงอีหวีปะโถกว่าจะมุดกระโปรงอีหวีขึ้นมาแบบไอ้ข้างใต้ไอ้ข้างแว่นใต้ ขอบปุ๊บ หวีจัดการมันหวีจัดการมันหวีจัดการมันแต่ละวันนี่นะรอเปิดกระโปรงอีหวีอย่างนี้นี่กว่าจะพูดได้แต่ละคำไอ้บ้า เป็นอวตารแล้วยังจะมีแบบไอ้ข้างใต้ไอ้แอบ มึงนี่มันแอบมึงไม่ต้องแอบแล้วมึงเป็นอวตารมึงออกมาเต็มที่เลยมึงพูดอะไรก็ได้มึงไม่มีอะไรจะเสีย ฮะถ้ามึงเป็นอาจารย์น่ะเขาไม่ทำกันแบบนี้รู้ไหมถ้าเป็นอาจารย์เขาไม่ทำกันแบบนี้ พูดถึงใครไม่ได้เลยนี่ สวัสดีค่ะพี่จี๊ด เฮ้ยใกล้หวยออกมาร้องนะ อย่าลืมให้กูถูกหวยแล้วไม่งั้นกูปิ้งมึงนะ <laughs> พี่ลูกไก่พี่กะทิสวัสดีค่ะพี่คิดสวัสดีค่ะนี่ใกล้วันหวยออกมาร้องนะแล้วอย่าลืมบอกหวยกูล่ะ <laughs> พี่งามสวัสดีค่ะเจ้าทัดนับเลยแม่ลืมนับโกรธมันเมื่อกี้มันบอกคักแท้คักแท้มันบอกจัดการมัน <laughs> เนี่ยกองเชียร์มีกำลังใจอยู่ได้เพราะมันนี่แหละไม่ว่าเราจะโม้อะไรไม่ว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรมันเชียร์ตลอดเลยมันบอกคักแท้คักแท้จัดการมันสุดท้ายมันบอกจัดการมัน <laughs> มหามุนีสวัสดีค่ะขำแป๊บมัวแต่ทำเนี่ยแหละไหนบอกงานเร่งงานรีบพี่ยังไม่ทำอะไรเลยดำเอ้ย <laughs> พี่ไพจิตรสวัสดีค่ะสวัสดีพี่พันนาสวัสดีทุกคนค่ะไซงามสวัสดีค่ะพี่นิรบลสวัสดีค่ะ ต้องไปอดทนมากนะอดทนมากที่ต้องไปฟังในช่องพี่โบอดทนมากที่ต้องไปฟังช่องแม่ยานแล้วสงสารแม่ยานมากทำไมเก่งอย่างนี้นะต้องไปฟังช่องหวีได้แบบเปิดเสียงหวีขึ้นมาแล้วแบบ <laughs> ไม่อยากจะทำตามเลยจริงๆพี่เรนูสวัสดีค่ะอีพี่โบอีเงาอีพี่โบเอามาใกล้จอมากแบบ อยากจะเอารองเท้าทาบแบบนี้นะแบบ คนอะไรวะหลงตัวเองชะมัดเลยหลงตัวเองมากๆพี่ประสงค์สวัสดีค่ะพี่เรนูสวัสดีค่ะพี่สวายโถพี่หนูกำลังจะแพ็คผ้าให้พี่แต่ว่าแค่กำลังนะยังไม่ทำอะไร <laughs> ปิ้นก่อนปิ้นก่อนปิ้นก่อน ประเทศไทย ไม่ได้ขายโรตี ชาตินี้ฉันคงไม่กินโรตีหรอก พี่เอกสวัสดีค่ะพี่คิดสวัสดีค่ะ ผ้าของพี่ๆเอาไว้ส่งในวันพรุ่งนี้วันนี้จะส่งผ้าเฉพาะคนที่เขาจ่ายตังค์ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะโวยเอาของแจกพรุ่งนี้ค่อยส่ง ไม่ทันแล้วมัวแต่โม้พี่เอก พูดก็อยากพูดทำงานก็อยากทำงานอีช่างวาก็ไปถึงหน้างานแล้ว โอ้ยเมื่อกี้หาที่อยู่แม่สำรวยอยู่ไหนแล้วทีนี้ลืมไปแล้วพูดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> พี่หนึ่งสอนวิชาเพศศึกษา แม่สอนวิชาจารย์ด้วย พี่อมพวันพิชนาชนสวัสดีค่ะ <laughs> วีเอาความมั่นใจมาจากไหนศิลาคณีเอาความมั่นใจมาจากไหนคะว่ามีใครจะล้มพวกคุณพวกมึงต่างก็สะดุดเท้าสะดุดขาล้มกันเองกันทั้งนั้นนะปะโถมึงรู้จักของหมดอายุแล้วมันทำลายตัวเองไหมพวกมึงอะของหมดอายุแล้วทำลายตัวเองนะมันจะผุมันจะก่อนแล้วมันก็จะย่อยสลายไปไม่มีใครเอามาใช้งานรู้เปล่าฮะคุณนึกว่ามีแต่ไอ้ไหลในโลกนี้นะเจอไอ้ไหลไปรายแรกตอนปีที่ว่าแม่ยานไปไลฟ์ชนมันนะ กูก็ว่ามันบ้าแล้วนะตอนนั้นนะที่ไอ้ไหลมันบอก คุณไลฟ์ชนกูเหรอคิดจะล้มช่องกูเหรอกูนึกว่าไอ้ไหลเป็นบ้าคนเดียวนะบ้าบอนี่มาเจอไหลสองอีกมาเจอไหลหญิงอีกปะโถ งึดไหล เออ ใช่มันซุ้มมันจะร่วงอยู่แล้ว จะล้มเพื่อนะ แล้วคุณมีประโยชน์อะไรคะ มีคนให้ความสนใจคุณแค่ไหน คุณมั่นใจเหรอว่า คุณมีค่ากับสายตาผู้อื่นน่ะ คุณมีค่ากับสายตาคนอื่นคุณมั่นใจเหรอคะ พี่เอกชัยสวัสดีค่ะ บ้าบอคอแตก ไปเอาความมั่นใจมาจากไหนสาวว่ายิ่งใหญ่จนถึงขั้นต้องไปล้มนะ ล้มพวกเธอได้ประโยชน์อะไรไม่ทราบคะ การล้มพวกเธอได้ประโยชน์อะไรไม่ทราบคุณน้องหวี คุณพี่หวี คุณจาน คุณศิลาคณี การที่ล้มพวกคุณมีประโยชน์อะไรไม่ทราบ การที่พวกคุณมีชีวิตอยู่เป็นยูทูบเบอร์ที่ไลฟ์สดทุกๆวันนี้มีประโยชน์อะไรกับประชาชนไม่ทราบ มีประโยชน์อะไรกับคนดูไม่ทราบนะ นินทากาเลเหมือนเทแกบนะ ใครจะไลฟ์ช่องไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปล้มกันเว้ย มึงอยากด่าใครมึงก็ด่า กูอยากด่ามึงกูก็ด่า นะ ไม่เห็นต้องไปล้มเลยบอกเลยนะ การที่ไม่มีมึงในโลกนี้ก็ไม่ทำให้ชีวิตกูเลวลงได้ การที่มีมึงอยู่ในโลกนี้ก็ไม่ทำให้ชีวิตกูดีขึ้นได้หวี ไม่จำเป็นต้องไปล้มว่าอยู่ใครอยู่มันหากินใครหากินมันเพราะว่าสาวิตรีนะมีชีวิตอยู่ตรงนี้ขายผ้าอยู่ตรงนี้หวีก็ไม่ได้ซื้อค่ะหวีไม่ได้มาช่วยให้ชีวิตสาวิตรีดีขึ้นค่ะ มึงจะล้มมึงจะยืนมึงจะเดินมึงจะคลานมึงจะอะไรก็แล้วแต่เลยจะเลื้อยก็เชิญค่ะชาดำสวัสดีจ้ะ จะเลื้อยก็เชิญจะยืนจะเดินจะวิ่งจะทำอะไรก็เชิญค่ะตัวใครตัวมันเพราะสาวิตรีมันขายผ้าไม่ได้ขายหวีค่ะ บ้าบอคอแตกชีวิตไม่ต้องมีหวีก็อยู่ได้นะ บ้าบอ คนอะไรโคตรหลงตัวเอง มีคนจะล้มช่องปะโถยิ่งใหญ่มาจากไหน คุณมีประโยชน์อะไรกับสังคม คุณมีประโยชน์อะไรกับคนที่เขาจะไปล้มช่องนะ คุณทำให้คนที่เขาต้องการจะไปล้มคุณนี่เสียประโยชน์อะไรไม่ทราบ ไม่มีใครไปมองคุณเลย คุณดูยอดวิวคุณสิ คุณดูคนที่ติดตามคนที่คอมเมนต์ในซุ้มในกระสุมของคุณสิ ฮะ เอาความมั่นใจมาจากไหนยิง เกิดมาที่ถูกเลี้ยงแบบตามใจมาตลอดใช่ไหมฮะ ถูกเลี้ยงแบบตามอกตามใจมาตลอด ไม่รู้อะไรผิดไม่รู้อะไรถูกไม่รู้อะไรควรไม่ควรไปชี้คนนั้นผิดคนนี้ผิดคนนี้ผิดนางไม่สำนึกผิดเลยเนี่ยนะ นางก็รู้ว่านางไปพูดแรงใส่พี่จิ๊บกูจงใจนะกูบอกเลยว่ากูจงใจแล้วกูพูดผิดตรงไหนช่วยงานบุญเวลาจะตอบแทนก็ตอบแทนตอนงานบุญว่าช่วยงานศพตอบแทนก็ตอบแทนตอนงานศพบุญคือบุญนะถ้าเราตอนที่เราให้ตอนที่เราจ่ายตอนที่เราบริจาคหรืออะไรถ้าเราคิดว่าเป็นบุญนี่กูไม่เคยไปถามคืนเลยนะไม่ว่าจะ5 บาท10 บาท20 บาท100 บาทหรือว่าข้าวเหนียวที่มันไม่มีราคาเป็นบาทเนี่ยที่กูใส่บาทเนี่ยนะกูไม่เคยตามไปถามหลวงพ่อที่วัดเลยข้าวเหนียวนี้ที่ใส่ไปเมื่อเช้าอยู่ไหน ไม่เคยไปตามเลย หลวงพ่อ หนูใส่บาตรเนี่ยหนูเอานมกล่องใส่ไปแล้วประมาณ180 ครั้งนะเนี่ยผ่านมา4 ปีแล้ว หลวงพ่อต้องเอานมกล่องคืนมาให้หนู280 กล่องนะกูไม่เคยไปถามเลยหวี ประเทศไทยที่มาช่วยงานศพก็ตอบแทนก็ต้องตอบแทนตอนงานศพเว้ยช่วยงานบุญก็ต้องตอบแทนตอนงานบุญมันคือจิตใจที่เป็นบุญที่เกื้อกูลกัน ถ้าแบบนี้นะ บ้าบอคอแตกเนี่ยทำบุญยังไม่ตุยเลยยังมาถอนทุนคืนแล้ว อะไรวะ ทำบุญ5,000เนี่ย ยังไม่ถึงเวลาคืนเลยถอนทุนคืนแล้วมาด่ากูด่ากูนี่นะกูต้องหัก30%นะเว้ยถึงวันพวกมึงนะกูไม่จ่ายคืน5,000นะกูจ่ายคืนประมาณ3,800เนี่ยนะมันต้องหักเพราะว่าอะไรเพราะมึงด่าลบออกแล้วไงมึงด่าตัดยอดแล้วไงถือว่ากูใช้หนี้ไปแล้วกูชดใช้ไปแล้วช่วยกูมา5,000กูจ่าย3,800ถึงตอนนู้นนะมึงจะตายกี่ปีก็ช่าง ทำให้กูเสียหายไงถือว่าชดใช้ไปตัดออกไปตัดยอดไป ยังไม่ตุยมาถอนทุนคืนบ้าบอกูหัก30%เว้ยถือว่าชดใช้ไปแล้วพวกมึงด่ากูไง <laughs> หรือไม่จริงปะโท น้อมรับคำด่าชดใช้แล้วนิทานบ้างละเศรษฐีบ้างละด่าหลอกด่ากูสารพัดพวกมึงอ่ะ กูหัก30%ถึงวันจ่ายกูจ่าย3,800